แผ่นดินไหวนะทุกคน โหโยกแรงเลยต้นไม้ก็โยก แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยกำลังลงไป
หนีแผ่นดินไหวกัน
I'm here.
ว่าไง
ได้ยินแบบ ลั่นเลยอะ เก๋อะ มีหมดเลยค่ะโต๊ะแบบโต๊ะสั่น
โต๊ะสั่นในพวกม่านอะไรนี่เลยอ่ะ
คือลั่นเลยอ่ะป๊อกแป๊กอย่างนี้เลยอ่ะ
เราไปอยู่ไหน
ขนาดในเมืองยังหนักกว่านี้
วันนี้หนักแน่ๆแผ่นดินไหว
แต่ชั้นสามมันโยกมาก
คอมนี่แบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้ผ้าม่านนะครับแกว่งอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ ไม่ หนูว่านั่งอยู่บนเก้าอี้เก้าอี้หนูโยกอย่างเงี้ย
พี่จับความรู้สึกแต่ว่า
กูจะช็อกหรือเปล่าวะเนี่ยกูจะเป็นลมหรือเปล่าวะเนี่ยตอนแรก
พี่คิดเหมือนบีเลย
เพราะตัวเองอดนอนไง
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็นลมกันจริงแล้ว เพราะเราร้อน